ครับ สวัสดีครับ พบกับตั๋งชาแนลครับ ตั๋งชาแนลในบรรยากาศชุ่มฉ่ำ โอ้ บอกก็บ่ถืก ฝนตกครับ ฝนตก ฝนตกแต่คืน บ่ายมานี่ นี่กำลังพักนี่ แต่ว่าก็สิตกอีกบ่จัก ขึ้นมาหยังเด้อ คือเข้ามาบ่ได้ล่ะซุม ยามออกไปคือออกไปได้ บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ฝนตกดีเหลือเกิน นี่เขาก็มาเอาหมูไปแล้ว เสียไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
บากยากมึงไปเหยียบไก่นั่น
บักหัวบาดเขาเอาไปแล้วเด้อ เขาเอาไปแล้ว มันไปซื่อๆ เอา ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน คนก็สิไปหากินข้าวคือกันแหละ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงแลง 4 โมงแลง แต่ว่าฟ้าวกินข้าวแต่เว็นครับ ถ้าฝนตกไฟดับ มันสิยาก ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ลางเทื่อก็เบิ่งคือหลาย ลางเทื่อก็เบิ่งคือน้อยๆ นี่ ใส่ตัวใดมันดื้อ ฝนก็ตกดีซะเหลือเกิน อย่าตอดกัน อย่าตอดกัน นี่ เอากิน ย่างอ้อมยังอยู่นี่ ฝนตกก็ดีเหลือเกิน ไล่มันเนี่ย โอ้ คนก็หิวข้าวคือกัน เว้าบ่ออกเลย แน่ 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 ไปแล้วบ่ หาง บินไปยัง บินไปยัง มันสิบินสับหัวกูติบังหั่น เอ้า ไก่น้อยตัวนั้นไปไสวะ ลืมเลย คนก็ไปหากินข้าวกันแล้ว